เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic Dimension รถบ้านๆเลย ราคาถูกๆ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถบ้านเดิมๆ พร้อมใช้ เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถติดขับได้ปกติเลยนะครับ ราคานี้คุ้มๆครับไปขี่กันหล่อๆได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน พิกัดดูรถอยู่หนองโดนสระบุรีนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สีสันอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับ มีตำหนิริ้วรอยบ้าง ตามนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ใช้งานคุ้มๆ กันแดดกันฝน ราคาถูกๆ สี่หมื่นห้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ภาษีหกสองนะครับ ภาษีหกสอง ไปทำกันตอนโอนได้เลย เล่มชุดโอนเจ้าของมีให้ครบๆ เครื่อง วีเทค นะครับ ห้องเครื่องเดิม ไม่มีรอยชนหนัก ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า สวยสะอาดพร้อมใช้ได้เลยครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ